ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอังคารของสัปดาห์ที่ 17 และข้อใหญ่ใจความในวันนี้ เราก็จะเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเริ่มไขแสดงว่าพระองค์เป็นใคร เพื่อให้มนุษย์ได้เริ่มเข้าใจว่านอกเหนือจากที่พวกเขามองเห็นแล้วเนี่ยพระองค์ให้เขาได้เห็นว่าพระองค์มีลักษณะอย่างไร พระองค์จึงประกาศว่าเราเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้เมตตาและกรุณา ไม่โกรธง่าย เปี่ยมด้วยความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ เรารักษาความรักมั่นคงของเราไว้แก่ชนหลายพันชั่วอายุคน และอภัยความผิด อภัยการล่วงละเมิดและการอภัยบาป แต่เราไม่ละเลยที่จะลงโทษ เราจะลงโทษความผิดของบิดาในลูกหลานเหลนจนถึง 3-4 ชั่วอายุคน โมเสสจึงเข้าไปหาพระองค์ แล้วก็ทูลพระองค์ว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ถ้าข้าพเจ้าเป็นผู้ที่พระองค์โปรดปราน ขอพระองค์เสด็จไปกับข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด หมายความว่าขอให้พระองค์ได้อยู่เคียงข้างกับประชากร เพราะว่าตอนนี้อยู่ในกลางทะเลทรายเนี่ย ถ้าพระองค์ทิ้งก็ตาย ตายแน่นอนเลย ไม่มีใครที่จะช่วยเขาได้นะครับ เราจึงเห็น ความสัมพันธ์ที่พระเป็นเจ้ามีต่อเรานั้น เป็นความสัมพันธ์ที่เรียบง่าย ระหว่างบุคคลกับบุคคล ไม่มี อะไรที่จะต้องทำให้เรากลัว การภาวนาของเราก็คงจะต้องในรูปแบบนี้แหละครับ ว่าเราไม่ได้คุยกับใครอื่น นอกจากพระผู้สร้างของเรา และเราได้พูดกับพระองค์ได้ทุกเรื่อง เคยมีคนคนหนึ่งที่ป่วย ล้มป่วย ล้มหมอนนอนเสื่อลุกไม่ได้เลยเป็นเวลานาน และในที่สุดวันหนึ่งก็มีคน ไปพบ แล้วก็ถามว่านี่คุณได้สวดภาวนาบ้างหรือเปล่า เขาบอกยิ่งวันยิ่งหนักขึ้นไปเรื่อยๆ จนไม่รู้จะว่ายังไงนะเนี่ย ไม่รู้พระเป็นเจ้าอยู่ที่ไหน และจะภาวนาให้มันมั่นคงได้อย่างไร เขาก็เลยคนนั้นก็บอกกับเขาว่าเอางี้สิ คุณเอาเก้าอี้ว่างๆมาตัวหนึ่งไว้ข้างๆเตียงของคุณ แล้ว คุณก็ จินตนาการว่าแล้วก็เชื่อว่าที่เตียงนั้นน่ะคุณเชิญพระเยซูเจ้ามาอยู่ด้วย แล้วก็ให้พูดกับพระองค์วันละ 2-3 คำ 4-5 คำหรือ 1,000 คำก็แล้วแต่ที่เราต้องการ เพราะฉะนั้น คนป่วยคนนี้ก็เลยเริ่มที่จะคุยกับพระเป็นเจ้าได้อย่างอิสระ เพราะเชื่อว่าพระองค์มองเห็นเขาในสภาพของคนไร้ความสามารถ แล้วก็ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็บอกว่าแหมถ้ารู้อย่างนี้ก็ทำนานแล้ว เพราะว่าสวดก็ไม่ใช่ว่าจะต้องสวดยาวนานอะไรเพียงแต่มีความรู้สึกอย่างไรก็พูดกับพระเยซูเจ้าได้เลย นี่ต่างหากพี่น้องที่ทำให้การภาวนาของเรานั้นมันไม่น่าเบื่อก็เพราะว่าสถานการณ์แต่ละวันนั้นมันก็มีอะไรที่แตกต่างจากเดิมและพี่น้องก็ไม่ต้องห่วงว่าพระบิดาเจ้านั้นไม่ฟังเสียงของพี่น้องนะครับส่วนในพระวรสารวันนี้พระองค์ก็พูดอธิบาย เรื่องอุปมาข้าวละมานในนาซึ่งบอกว่า มีคนหนึ่งมาหว่าน เมล็ดพันธุ์ดีก็คือองค์พระเยซูเจ้าทุ่งนาคือโลก เมล็ดพันธุ์ดีคือพลเมืองแห่งพระอาณาจักรข้าวละมานคือพลเมืองของมารร้าย ศัตรูที่หว่านคือปีศาจ ฤดูเก็บเกี่ยวคือเวลาอวสานแห่งโลกผู้เก็บเกี่ยวคือทูตสวรรค์ พระเยซูเจ้าให้เราได้มองเห็นว่าสภาพชีวิตของสมัยของพระองค์กับสมัยของเราก็ไม่แตกต่างกันเลยพี่น้อง มีคนชั่วมีคนดีเราบางทีเราก็เป็นคนดีบางทีก็เป็นคนชั่วไปด้วย เพราะฉะนั้น จึงโลกของเราจึงเต็มไปด้วย คนที่ เป็นคนชั่ว และบางที ก็มีคนดี อยู่บ้าง ไม่มากก็น้อย แล้วก็ถามดูว่าเราเป็นคนดีหรือเปล่า เป็นคนที่พระเป็นเจ้า มองแล้วบอกใช่เลยคนนี้เหมาะที่จะไปสวรรค์หรือเปล่า ในสมัยก่อนนั้น มีนักปรัชญากรีกคนหนึ่งชื่อดิโอเจเนส เขาเดินออกจากบ้านพร้อมกับตะเกียงที่จุดอยู่ ชาวบ้านชาวเมืองเห็นแล้วก็เลยถามเขาว่า เนี่ยคุณไปทำอะไรเนี่ย ดิโอเจเนสก็บอกกับเขาทุกคนว่า ผมกำลังไปหาคนที่ซื่อสัตย์สักคนหนึ่ง บางทีพวกเราเองก็รู้สึกว่า เราก็อยากจะทำเหมือนดิโอเจเนส ที่ว่าจะต้องไปหา คนดีในสังคม แล้วก็ ที่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่าเราเห็นคอร์รัปชันเนี่ยทั่วบ้านทั่วเมือง ทุกระดับตั้งแต่เรื่องของหมู่บ้านไปจนถึงเรื่องของประเทศชาติ และในโลกด้วยเนี่ยเราจะรู้สึกอย่างไร พระเยซูเจ้าเองก็เตือนเราว่า เราจะต้องพยายามที่จะเป็นคนดี ในสายตาของพระเจ้า ในโลกที่เต็มเปี่ยมไปด้วย คนไม่ดี คนที่เอารัดเอาเปรียบ คนที่ สังคม เป็นเหยื่อ มีค้าโสเภณี ค้าผู้หญิง ทำลายผู้หญิง พี่น้องลองดูว่า ไอ้เจ้ารีสอร์ทที่พี่น้องเห็นเกลื่อนเมืองนั้นน่ะ เขาสร้างมาเพื่ออะไรหาเงินจากใครหาเงินจากคนที่มาเที่ยวคนที่มาเที่ยวนั้นเอาใครมาส่วนมากจะเป็นเด็กนักเรียนลูกหลานของพวกเราเนี่ยแหละครับพี่น้อง มันทำได้ลงคอก็ขอให้ทางรัฐบาลได้มีกฎเกณฑ์ที่ชัดแจ้งลงไปว่าใครที่มีเพศสัมพันธ์กับเด็กๆที่เอาเข้าไปตามรีสอร์ทนั้นขอให้จับแล้วก็ให้ติดคุกนานๆเพราะนี่ก็คือการทำลายอนาคตของเด็ก ที่กำลังจะมีอนาคต เขาอาจจะที่หลังอาจจะเป็นซิสเตอร์อาจจะเป็นแม่บ้านที่ดีถ้าหากไม่มีคนชั่วร้ายเหล่านี้แฝงตัวเป็นผู้ดีเป็นผู้มีเงิน เป็นเรื่องที่น่าอับอายขายหน้าที่สุดในโลกเลยที่บอกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีโสเภณีมากที่สุด ก็เพราะว่าไอ้ผู้ชายหลายคนเนี่ยยัดเยียดเด็กผู้หญิงเหล่านี้ให้เป็นโสเภณีไงล่ะพี่น้องขอให้เราได้สวดภาวนาขอให้เขาได้กลับใจ ขอให้รีสอร์ททั้งหลายนั้น จงได้ปิด แล้วก็ให้บรรดาลูกๆของเราหลานๆของเรานั้นมีอนาคตอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng